สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Threegirlgang Channel นะคะ วันนี้เราจะมาแก้สไลม์ที่เหลวให้กลายเป็นสไลม์ที่ เล่นได้อย่างฟินเวอ
ไอ
ร์นะคะ
ค่ะ อันดับแรกนะก็เตรียมเป็นสไลม์ ที่เหลวมากๆ
สไลม์ที่แบบมันเหลวนะคะ
แล้วต่อไปก็เป็น
โคตรเหลวอะ
นี่นะน้ำยานะ
น้ำยาอาบดิเฮเฮเฮ
ก็อาจจะมีสอนนะคะ ถ้าใจดี ถ้าอารมณ์ดีอะไรเงี้ย
ถ้าจะเป็นสอนทำน้ำยาก็อาจจะเป็นคลิปต่อไปเรื่อยๆนะคะ
ค่ะ อุปกรณ์ต่อไปนะคะ จะเป็นวิปโฟมอาบน้ำโชกาบุสึนะคะ
จะใช้
ชู
เป็น
เป็นคิเรอีก็ได้ใช่ไหม
กบูซึ คิเลอิ
ใช่ค่ะ ประมาณนี้ ต่อมาก็จะเป็น
คิเลอิ
น้ำเย็นนะคะ อันนี้เป็นน้ำผสมเกลือนะ แต่ว่ามันจะไม่เป็นสลามนะคะ ค่ะ ก็อุปกรณ์ก็มีแค่นี้เนาะ แล้วก็อย่าลืมเป็นอันนี้ ภาชนะแล้วก็ไม้พายนะคะ โอเคค่ะ ลืม อย่าลืมน้ำเปล่าด้วยนิดนึง
อันนี้ก็น้ำเกลือ
ช่างมันเถอะ โอเคค่ะ ต่อไปนะ โอเคใส่นี่เลยนะ
เอาต่อ วิธีทำ
นั่นแหละ วิธีทำ ใส่ลงไปเลยนะ
ใส่น้ำยาลงไป น้ำยาเดี๋ยวค่อยอย่างที่บอกเนาะเดี๋ยว
1 ช้อนนะคะ แล้วก็
จะสอนคลิปต่อไปนะคะน้ำยา
วิปโฟม 1 หัวปั๊มนะ นี่ ใส่ลงไป น้ำเปล่านิดนึง a little bit ฮ่าฮ่าฮ่า
มันก็เหลว
อังกฤษ ต่อมาก็เป็น
น้ำเกลือ
น้ำเกลือนะคะ โอ้นิดนึง ทำให้สลามมันเย็นอะเนาะ
มันไม่เย็นอ่ะแต่มันเหลว
อันนี้ ต่อไปก็ใส่ไปเลย โอ้ ใส่เรื่อยๆนะคะ จนกว่ามันจะเป็น
ใส่อย่างอื่นเถอะ
อันนี้เราจะไม่ตัดคลิปนะ ให้ดูไปเรื่อยๆเนาะ
ช้อนที่3นะ
นี่สว่างขึ้นเยอะ
คือสลามมันเยอะมากอะเห็นไหม ดูดิ เหลือนิดเดียวเอง
ใช่เยอะ สุดๆ
อ้าวที่ทำมาตั้งเยอะ หดหายเพราะสลาม โอ้โหใส่กาวแค่นิดเดียวเอง สูตรเนี้ย
ใช่ แล้วดูแบบน่ารักกุ้งกิ้งอะ
โอเคค่ะ ต่อมาก็จะใส่เป็นวิปโฟมไปเรื่อยๆนะคะ 3หัวปั๊ม 4หัวปั๊มเลยนะตอนนี้ คนแรงๆเลยนะคะ
คน
ไม่ต้องถามนะคะว่าใครคนน่ะ ใครเป็นคนบีบล่ะ ใครเป็นคนถ่าย คือพวกเรามีกันอยู่3คนเนาะ
ก็เลยชื่อว่า Trigger Gang
อย่างชื่อ นั่นแหละค่ะ
Trigger Gang Trigger Gang อะไรประมาณนี้ เกลี้ยงเดี๋ยวเจ๊เดี๋ยวหนูนั่งผสมให้ใหม่ก็ได้เจ๊
นึกออกแล้วหมดพอดีก็ถือโอกาสนี้เป็นการสอนทำน้ำยาสลามไปเลยไหม
รอคลิปหน้าดีกว่า เพราะว่าตอนนี้ รู้สึกเหมือนคลิปจะเริ่มเต็ม โอ้ ค่ะ ต่อไปนะคะ ลืมแนะนำอุปกรณ์อย่างหนึ่งคือแป้งโยคีนะคะ
แป้งพีใส่ไปด้วยก็ดี
ใส่ลงไปเลยเนาะ ไม่ต้องใส่แล้ว โอเค เอาแค่นี้นะ
เดี๋ยวค่อยทำ
ก็ไม่ได้ทำน้ำยาแต่จะทำให้มันเหลว มันก็
โอ้
ยังติดมืออยู่ทำไม
ใส่แป้งเพิ่มไหม
ยูหาอะไรที่ทำได้ไหม
คลิปนี้จะไม่เกิน10 นาทีนะคะ ถ้าคลิปนี้ไม่สามารถทำให้มันเสร็จได้ก็อาจจะต้องต่อเป็น
หรอ
EP 2 เนาะ
ชึงดึงดึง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 ดึงดึงเฮ้ดึงตาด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 าเฮ้ดึงตาโอ้ปัญญาอ่อน
มันน่าจะเปิดเพลงได้ด้วยเนาะไม่แบบ
อยู่คนให้ไอก่อน ชึงตาดาดา
อยากฟังเพลง New Tank อ่ะ
ตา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 ไม่รู้ไม่มี
เอาเธอก็เปิดเอาใน YouTube สิ
ฉันจะให้ดึง เพลงอะไร
โอเคค่ะแล้วก็นี่เนาะ
ถือกล้องสิ
ไปเรื่อยๆเลย
ชึงดึงดึงจึงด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 ึง ฟุ้งเต็มเสื้อเลย บ้า ยังเป็นยังไงคะอุ้ย ขอโทษนะคะกล้องตกเมื่อกี้โอ้ย หลายรอบแล้ว
พุดดิ้งนะเดี๋ยวก็ใส่ไปอีกนิดนึง
พี่ดูกล้องให้หน่อยเดี๋ยวหนูพิมพ์ให้กัน
นี่มั่นใจแล้วใช่ไหมว่าคนหาในอันนั้น
โอเคคนแรงๆเลย
เพราะถ้าเผื่อคนหาใน YouTube ไม่ได้เพราะจะดูลักที่เป็ดโง่อยู่
ก็ตอนนี้ก็ 4 นาทีครึ่งแล้วนะคะ ก็เป็นแล้วอุ้ยดึงดึง
ดึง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 จึงจะเราจะหาเพลงทำไม
นั่นนะสิ
มันจะติดมืออยู่อ่ะ
Google
นางยังติดมืออยู่เลยนางยังติดมือที่ไม่ให้หา
ค่ะท่านอันนี้นะสามารถทำเป็นไม่ต้องเอาเป็นสลามเหลวก็ได้เอาเป็นกาวเลยก็ได้นะ
คัน น้ำยา โอ้โห
ไม่สามารถเปิดได้ค่ะช่างมันเถอะ
นี่นะ ก็เสร็จแล้ว
โอ้ติดมืออย่างแรง
ก็อันนี้ก็ยังติดมืออยู่นิดนึงเนาะ ก็ไปใส่แป้งโยคีเลย
ไม่ดูเลย
นะ ไม่รู้อะใส่วิปโฟมดีกว่า
เดี๋ยวเปิดเพลงในเครื่องเราก็ที่เรามี
ให้มันฟูเขย่าเขย่าดึงดึงดึง คนเอ้ยไม่ให้บีบ
คน
คน
คนสิเขาไปเป็น
แต่ว่ามันดึงมากอะแล้วก็คน
นี่ไงเพลงนี้เพราะ
ชื่อเพลงว่าอะไรคะ อ่านไม่ออก
อะไร
ฟังไปเถอะ
ระวัง YouTube ติดลิขสิทธิ์นะ ลดเสียงหน่อยลดเสียงหน่อย
เอาหมุกกัน
ติดลิขสิทธิ์ เว้ยมีคนโทรมานะ ใครวะ ฮัลโหล
ดูสิยังติดมืออยู่เลย แต่ อันนี้ก็ต้องนวดไปสักพักนะคะเพราะมันก็จะดีเอง
ได้อยู่ไหน
ดีอะ
ได้ จ้ะ โอ้กัน เจ๊บอกใกล้ถึงบ้านแล้ว เต้บอกว่าถึงบ้านแล้ว
จริงอะ ไหนไม่เห็นเลย
นู่น นั่นรถนั้นอะ มันไปถอยรถมาใหม่ บ้ามากไปถอยมาได้ไง โคตรแพง เราให้หนูช่วยจ่าย บ้ามาก จ่ายเองไม่ได้บ้ามาก นี่นะมันก็จะเป็นเนื้อยุ่ยๆเงี้ย
ก็ได้สลามแล้ว
เงี้ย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 ชิงชิงฉุบชิงชิงฉุบชิงชิงฉุบชิงชิงชิงโอ้ย
ก็สลับนี้ก็ดีแล้วเนาะก็
นี่นะนวดไปเรื่อยๆมันจะเป็นอย่างนี้เลย
ฮะ เหรอ
คลิปนี้พอแค่นี้ก็7 นาที ก็มันเป็นสลามแล้วนะคะก็คลิปนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จ
เย
โดยไม่ถึง10
้
นาที ก็
มีความสุขแป๊บ
แต่วันนี้ก็สวัสดีค่ะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะคะ
บ๊ายบาย ถ้าสมมติ
ถ้าไม่ดียังไงก็ขอโทษด้วยนะขอโทษขอโทษขอโทษงาน
บ๊ายบาย
มีเบยเพราะคลิปนี้คลิปแรกเราไม่รู้ว่าจะเริ่มทำยังไงเนาะ โอเคนะ
ปิดคลิปละบายค่ะ
บายว้าว